จัดมาให้แล้วนะครับกับหัวเดี่ยวสายลุยได้ของแต่งรอบคันของแต่งมูลค่ามากกว่าครึ่งแสนปี 2021 ไม่เพียงหลักหมื่นได้ของแต่งอะไรบ้างตามน้องฟิวมาดูนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบเจอกับน้องกาฟิวเสไทยรถสวยนะครับวันนี้น้องกาฟิวเอารถหัวเดี่ยวโฟวินแต่งออฟโรดคันนี้มาฝากนะครับกับเจ้า TOYOTA REVO ขับ 4 ตัวนี้ปี 2021 ไม่เพียงหลักหมื่นแล้วได้รถสภาพโคตรสวยแบบนี้เลยนะครับปรุงแต่งออฟโรดทั้งคันแล้วพร้อมลุยสวนสุดๆนะครับอ่ะมาดูในส่วนของกระจังหน้ากันหน่อยนะครับตัวนี้ได้ในส่วนของโฉมหน้าใหม่เลยนะครับเป็นโฉมหน้าหมูป่านะครับกระจังหน้าจะเป็นสีดำตัดด้วยตัวโลโก้โครเมียมแบบนี้เลยนะครับตัวรถมาในส่วนของตัวรถสีเทานะครับบอกเลยว่าสวยสุดๆได้โฉมหน้าใหม่นะครับโคมไฟไม่มีคราบเหลืองไฟใสกริ้งเลยนะครับไฟสว่างจ้าแน่นอนเลยนะครับสภาพรถพร้อมใช้งานสุดๆนะครับตัวนี้นะครับของแต่งเนาะน้องฟิวปรุงแต่งในส่วนของซุ้มล้อมาให้แล้วนะครับบอกเลยว่าสวยสุดๆ พร้อมลุยมากนะครับยางออฟโรดเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วทั้ง 4 เส้นนะครับมาในส่วนของล้อแม็กเลนโซลายลูกโม่แบบนี้เลยนะครับสภาพรถพร้อมใช้งานสุดๆนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง 2.8 นะครับมาในส่วนของไฟเลี้ยวทับทิมติดด้านข้างนะครับขวาครอบกระจกก็มาในส่วนของสีดำนะครับตัวนี้น้องฟิวปรุงแต่งเป็นคิ้วกันสาดแล้วก็กันรอยโครเมียมให้แล้วนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันนิดนึงนะครับ ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะครับบอกเลยว่าเรียงตัวกันสวยมากนะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมๆสภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนนะครับได้รถที่แบบสภาพสวยสุดเลยนะครับและที่สำคัญนะครับน้องฟิวปรุงแต่งบันไดด้านข้างมาให้แล้วนะครับนี่ในส่วนของบันไดด้านข้างนะครับยังซีลถุงอยู่เลยนะครับติดตั้งมาให้ใหม่ เหมาะมากสำหรับลูกค้าสายลุยนะครับไม่ต้องเอาไปแต่งเพิ่ม เติมแล้วนะครับอ่ะดูในส่วนของล้อหลังหน่อยนี่บอกเลยว่าดอกยางหนาๆเลยนะครับยางออฟโรดแบบพร้อมลุยสุดๆนะครับซุ้มล้อมีมาให้เรียบร้อยนะครับสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ 4x4 แบบนี้เลยในส่วนของด้านหลังนะครับยังไม่พอน้องฟิวปรุงแต่งเป็นกันชนท้ายมาให้ด้วยนะกันชนท้ายแบบนี้เลยแล้วสวยสุดๆนะครับตัวโคมไฟก็ไม่มีคราบเหลืองแต่อย่างใดนะครับหรือว่าจะเป็นตัวเม็ดอาร์คน็อตรูต่างๆนะครับนี่รถนะครับสภาพเดิมโรงงานนะครับรถเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของช่วงล่างหน่อยช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงน้องฟิวจัดหนักจัดเต็มเสริมมาให้แล้วนะครับบอกเลยว่าพร้อมบรรทุกสุดๆเลยนะครับนี่ในส่วนของช่วงล่างนะครับลูกค้าไม่ต้องเอาไปเสริมเองเลยนะครับน้องฟิวจัดมาให้แล้วในส่วนของหัวเดี่ยวโฟวินแต่งออฟโรดคันนี้นะครับสภาพรอบๆคันบอกเลยว่าสีเดิมโรงงานนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของตัวเม็ดอาร์คกันนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คนะครับนี่เม็ดอาร์คนะครับบอกเลยว่าเรียงตัวสวยมากนะครับสภาพเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับเดี๋ยวดูในส่วนของภายในกันต่อภายในนะครับสวยมากเลยนะครับได้ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับตัวนี้เป็นเกียร์กระปุก6 สปีดด้วยนะแล้วได้หน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับ หน้าสีดำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝ้านะครับ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ สภาพเดิมๆโรงงานเนาะแล้วตัวนี้นะครับได้ในส่วนของกุญแจรีโมทถึง 2 ดอกเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของตัวเลขไมล์กันหน่อย นี่ตัวนี้นะครับได้เลขไมล์เพียง 78,000 เท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าเลขไมล์น้อยสุดๆเลยนะครับ กับเจ้าหัวเดี่ยวโฟวินแต่งออฟโรดคันนี้นะครับ ได้รถสภาพพร้อมใช้งานพร้อมลุยสวนแบบนี้เลยนะครับ เจ้า TOYOTA REVO ตัวนี้ปี 2021 ไมล์ 78,000 เท่านั้น เดี๋ยวดูในส่วนของห้องเครื่องหน่อยว่าจะสภาพสวยขนาดไหน ในส่วนของห้องเครื่องนะครับ บอกเลยว่าสภาพห้องเครื่องเดิมโรงงานแน่นอนนะครับฝาครอบเครื่องของโตต้านะครับยังอยู่ปกตินะครับ ตัวเม็ดอาร์คนะครับ สภาพรถสวยๆ จุดแต้มสีเจ้างานอยู่ครบทุกจุดนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวเพนนะครับ บอกเลยว่าสภาพรถสวยสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงกันนิดหนึ่งนะครับ นี่น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขาดไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะครับ แผ่นกันความร้อนก็ถือว่ายังใหม่สุดๆเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถเนาะนี่หรือว่าจะเป็นส่วนตัวเม็ดอาร์คตัวน็อตตัวรูต่างๆนะครับ บอกเลยว่ารถไม่มีการชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับ นี่ ตัวรถเราตรวจเช็คหมดทุกจุดเลยนะครับ บอกเลยว่าได้รถที่แบบสภาพสวยสุดๆเลยนะครับ กับเจ้า TOYOTA REVO นะครับ เครื่อง 2.8 ขับ 4 ตัวนี้นะครับ สีเทาปี 2021 ไมล์ 78,000 เท่านั้นในราคาเพียง 579,000 บาท ผ่อนแค่ 9,000 กว่าบาท ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับ ใครสนใจเจ้าคันนี้นะครับ กับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโลนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.89 เท่านั้น ประวัติดีฟรีดาวน์ขับฟรี 90 วันเลยนะครับ และใครออกรถเดือนนี้รับไปเลยบัตร Family Card ฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อเบอร์ 0950304555 นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะครับ สวัสดีครับ